นะครับ ต่อครับ ต่อ
แค่นี้ด้วยป้า
ครับผม ใส่นี้ไปก่อนนะครับ นี่ก่อนนะครับ ตามด้วยเครื่องแกงนะครับ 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 นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอนนี้อยู่
พ่ออยู่นี่อ่ะ
ครับ เดี๋ยวรออยู่ ตาทำนี้อยู่
ถ่ายน้องหนึ่งทีเลยพ่อ
นี่ครับ รอให้เครื่องมันหอมกรุ่นสักหน่อย หอมกรุ่นสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ หอมกรุ่นสักหน่อยนะครับ นะครับ นี่ เสร็จแล้วน้ำล้างครกนะครับ เราต้องเตรียมไว้ น้ำล้างครกที่เราตำพริกไปเมื่อกี้นะครับ น้ำล้างครกเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวให้ตรงนี้สุกสักหน่อยนึงนะครับ ให้มันกรอบๆ มันจะได้หอมนะครับ เวลาเราผัดอันนี้ออกไปนะครับ ครับ หอม แล้วก็เอากระชายลงไปครับ เพื่อที่จะเคี่ยวให้มันสุก ให้มันร้อนสุกสักหน่อย แล้วค่อยเอาเนื้อปลาลงไปครับ ตรงนี้ นี่คือเคี่ยวน้ำมันก่อนนะครับ เคี่ยวตรงนี้ก่อนนะครับ ไอ้ตามสูตรสไตล์ของทองใหม่ มอไธสงครับ ช่องยูทูปนี่ครับ นี่เอาเนื้อปลาลงไปครับ ตึม โอเคครับ เนื้อปลาลงไปแล้วนะครับ เราคลุกตรงนี้ที่ว่ากลิ่นหอมของเครื่องนะครับ กลิ่นหอมของเครื่องลงไป เสร็จแล้วนะครับ เราค่อยเอาน้ำล้างครกนะครับ น้ำล้างครกที่เราตำพริกไปเมื่อกี้ใส่เข้าไปครับ หมาน้อยรอดูอยู่ครับ หมาน้อยอยู่ด้วยครับ ตรงนี้ครับ โอเค ตอนนี้รอให้มันร้อนสักหน่อยนะครับ เราค่อยตามเครื่องปรุงนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือนี่ครับ ผักตรงนี้ ก็มีกะเพรากับใบยี่หร่านะครับ กะเพราใบยี่หร่านะครับ เตรียมพร้อมไว้นะครับ นี่รอให้มันสุกเดือดสักหน่อยนะครับ เราก็เติมน้ำซดตามที่ปรุงไปนะครับ รอจังหวะที่มันจะสุกนะครับ นะครับ เราใส่รสดีหน่อย เอาใจหน่อยสักหน่อยนะครับ เพื่อ นี่ครับ มันจะมีหน่อยธรรมดาครับ ใส่รสดีหน่อยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ต่อนะครับ ใกล้แล้วครับ เราก็ปรุง เดี๋ยวให้ปลาสุกนะครับ เราไม่ปิดฝาครับ เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ปลาสุกเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเราค่อยเอาผักลงนะครับ นี่นะครับ ใกล้แล้วครับ ตอนนี้เริ่มจะเป็นความจริงแล้วครับ ตอนนี้จะเริ่มสุกนิดนึงนะครับ เริ่มสุกนึงครับสำหรับผัดเผ็ดปลาดุกสูตรของช่อง YouTube ทองใหม่มอไธสงนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรออีกสักครู่เรามาตามด้วย ใบยี่หร่าแล้วก็ใบกะเพราลงไปครับ ตอนนี้นะครับหมาน้อยไทอ้ำนะครับ เข้ามาดูด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่นะครับน้องน้องน้องไปยืนตรงหน้าหน่อยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้โอเคครับ จะได้มองเห็นนะครับนี่ครับ เราต้องเรียนรู้ไว้สำหรับเด็กน้อยนะครับ ตรงนี้เราช่วยกันนะครับเนี่ย กำลังละ นี่ครับ อ้ำมองกล้องหน่อยลูก ยกนิ้วโป้งเด้ยกอย่างนี้ เยี่ยมโอเค มันงอลงงอกอยู่เลยนะครับตอนนี้เราดูช็อตต่อไป นะครับปลาเริ่มสุกเราก็เอา กะเพรากับยี่หร่าใส่นะครับ เราเทนะครับ เทบึ้มลงไปเลยครับ เราเน้นสมุนไพรนะครับ ตรงนี้เราเน้นสมุนไพรนะครับนี่ครับ กะเพราเป็นกะเพราแร่ครับ กะเพราก้านแหล่ครับพี่น้อง กะเพราก้านแหล่หาซื้อยากครับในตลาดบ้านโคกครับเนี่ย เราให้มันอบไว้ก่อนนะครับแต่แล้วสักพักเราเอาฝามาปิดนะครับเอาฝาปิดไว้ นะครับ ฝาปิดไว้ให้มันอบสมุนไพรไว้ก่อนสักครู่เราค่อยมาดูใหม่นะครับ นี่คือขั้นตอนของนี้เราค่อยไปปรุงรสอีกทีหลังนะครับ นี่ครับ ครัวแบบบ้านๆของเราเอง ต้องไปที่ไหนนะครับ นี่ ง่ายๆครับ นะเป็นฟุ้งสักหน่อยนะครับกลิ่นหอมหอมมาแล้วครับโชยมาแล้วครับกลิ่นหอมโชยมาแล้วครับ อันนี้นะครับ กลิ่นหอมของ กะเพราแร่ กับ ยี่หร่าแล้วก็พริกแห้งวันนี้ใช้สูตรพริกแห้งนะครับโอเคมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ พร้อมแล้วครับ นี่เราพลิกกลับได้เลยนะครับ ตอนนี้ให้สมุนไพรอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราปรุงรส น้ำปลาใส่สักหน่อยนะครับตอนนี้ ก็เสร็จแล้ว ตักสักหน่อยนะครับ โอ้ โทษทีครับ ฝาปิดเหี่ยครับ ฝาปิดเหี่ย <laughs> นะครับ เอาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตักสู่จานเพื่อเสิร์ฟนะครับ นี่แบบสูตรแบบครัวบ้านเฮาครับ ครัวทองใหม่ มอไธสง Channel ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ ตรงนี้ครับ นะครับ ใกล้จะโอเคแล้ว เดี๋ยวผมขอชิมหน่อย ใช้ได้ครับ โอเคครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องยูทูปทองใหม่ มอไธสงนะครับ ที่ทำงานต่อไปครับ ขอบคุณมากครับผม